ไปให้เงิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง
การศึกษา
We Go Together
แก่เด็ก
หรือเราไปด้วยกัน
ประเทศเขาต้อง
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนะครับผม
800 ล้าน 900ล้าน
พาทุกท่านมาเที่ยว
ที่ประเทศไทย
ช่วงฤดูหนาวแรกนะครับผมของปี
ต้องให้ยืม นะครับ ใครไม่ยืมเป็นกำหนดให้
2558 นี้นะครับผม
คิดดอก
คลิปนี้
ครับ
เป็นสถานที่คือ
คิดดอก พิเศษ
ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับผม
ไม่รู้เขาคิดยังไง
เป็นตลาดเช้าริมธารนะครับ
และผลสุดท้าย
ท่ามกลางวิถีชีวิตพื้นบ้าน
ประเทศเสมอก็
เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของ ผู้ประกอบการชุมชนวัดโรงเรียนและภาครัฐท้องถิ่น ซึ่งคำว่าโอ๊ะป่อยเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ
ด้วยความ
กะเหรี่ยงนี้ถ้าเราจะพูดให้สุภาพจริงๆ เราต้องเรียกเขาว่าปากกากยอนะครับผม
สุด นี้ โดยสวัสดิภาพ โดย
โอ๊ะป่อยหมายถึง พักผ่อน ใช้ชื่อนี้เพราะอยู่ติดริมธารมีน้ำไหลผ่านตลอดปี บรรยากาศร่มรื่น ปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ เหมาะแก่การ พักผ่อนสมชื่อเลยนะครับ โดยช่วงเช้าจะมีกิจกรรมใส่บาตรพระสงฆ์ ที่ล่องแพไม้ไผ่มาตามลำน้ำภาชี ก็ตั้งแต่เวลา 7.30 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา แต่นักท่องเที่ยวควรมารอตั้งแต่ 7 นาฬิกานะครับผม จะดีที่สุด ในตลาดจะมีชุดสำหรับตักบาตรจำหน่ายด้วยชุดละ 49 บาทนะครับ ส่วนอาหารท้องถิ่นที่จำหน่ายเช่น เมี่ยงถั่วดาวอินคา ข้าวยำสมุนไพร ข้าวรับประทานงานะครับผม แต่ผมจริงๆแล้วคือข้าวแดกงานะครับผม แต่ผมขอพูดให้สุภาพหน่อยเป็นข้าวรับประทานงา ข้าวห่อ อั้งหมี่ห่อ ขนมจีนน้ำยา หยวก ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวหมูผัดไทย ข้าวยำปักใต้ ข้าวเกรียบปากหม้อ ขนมถ้วย และอีกหลายเมนูระหว่างนั่งรับประทานอาหารจะมีเสียงดนตรีเพราะๆจากเด็กนักเรียนในชุมชนมาบรรเลงให้เราได้ฟังคลอไปกับเสียงน้ำไหล การเปิดบริการของตลาดนะครับผม จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะครับ ครับผมก็จะพาทุกท่านเดินเข้ามา สำรวจพื้นที่ก่อนนะครับผมให้ทั่วตลาดเลยนะครับผม ผมแยกมาทางด้านขวามือก่อนนะครับผมจากข้ามถนนมาเสร็จปุ๊บเข้ามาเราเลี้ยวขวาไปก่อน ครับนี่ครับบริเวณลำธารที่ผมพูดถึง มุมนี้ก็เป็นมุมสุดท้ายของตลาดด้านขวานะครับผม จุดนี้จะเป็นจุดนั่งพักผ่อนนะครับผมนั่งชมวิว จะไม่มีร้านรวงหรือว่า โต๊ะสำหรับรับประทานอาหารในจุดนี้นะครับผมจะเป็นแค่ของฝากให้ท่านได้ซื้อกลับกันนะฮะ พอถัดเข้ามาหน่อยเนี่ยถึงจะค่อยมีที่นั่งนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมต้องเดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมฟ้ายังไม่สว่างเลยนะครับผมผมออกจากที่พักตั้งแต่ เวลา 5 นาฬิกานะครับผม ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงเศษนะฮะ แต่บังเอิญตัว กล้องที่สำหรับติดรถนะครับผม ถ่ายทำทางเข้ามาตลาด และการเดินทาง ภาพเสียหมดเลยฮะ เพราะว่าช่องเสียบ USB ไม่ทำงานนะครับผม ไฟเลยไม่ส่งไปจ่ายตัวเครื่อง เลยไม่มีภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมทางเข้านะครับผมของตลาดว่าเป็นเช่นไรนะฮะ
เดินไปก่อนเลย ตอนบ่ายก็คงไม่มีคน
สินค้าที่มาจำหน่ายก็จะเป็นสินค้า พื้นเมืองของชุมชนนะครับ ก็จะมีบางอย่างที่ทันสมัยบางอย่างก็จะเป็น ร่วมสมัยและบางอย่างก็จะเป็น ของโบราณนะครับผม อย่างที่เราเห็นนี่นะฮะเป็น โมบายนะครับผม สารพัดสีนะครับผม ที่ชาวปกากยอ ใช้ประดับ บ้านเรือนและก็ร้านรวงนะครับ แต่วัสดุทำมาจากอะไรนี่ผมไม่ได้สัมผัสเลยไม่ทราบจริงๆฮะ แต่อย่างน้อยน่าจะมีเส้นไหม ย้อมสีนะครับผม ที่เดินผ่านมาเมื่อสักครู่ก็จะมีชาวต่างชาติด้วยนะฮะเนี่ยสองคนนี้ฮะ ที่ผมมาเห็นชาวต่างชาติในตลาดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 3% นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยเราเนี่ยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลของ เรียกว่า Mourning นะครับผม Mourning ที่ไม่ใช่แปลว่าเช้านะครับผม Mourning ที่แปลว่าการไว้ทุกข์นะครับ ทุกคนก็จะแต่งกาย ด้วยสีสุภาพนะครับผม จะไม่มีสีฉูดฉาดให้เราได้เห็นกันนะฮะ จะมีก็ส่วนน้อยครับผมที่ยังเห็นบ้างคนใส่ชุดสีแดงนะครับผม แต่อย่างผมนี่ผมใส่สีชมพูผมก็ยังจะมีตัว ปลอกแขนนะครับผม ให้ทุกคนได้ทราบว่าผมก็อยู่ในช่วงไว้ทุกข์เช่นกัน ด้านซ้ายมือส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมนะครับผม ของชาวปกากญอนะครับ นี่ผมเดินมาทางด้านฝั่งซ้ายของทางเข้ามานะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะเพราะว่าเป็นตลาดมีอาหารการกินนะครับผม มีสถานที่ให้นั่งรับประทานอาหาร ได้ชมริมลำธารนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านไปนั่งชมวิวตรงจุดนั้นด้วย แต่ช่วงนี้ผมขอเดินสำรวจตลาดก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงท้ายของตลาดแล้วนะครับผม จะเป็นจุด ที่ชาวบ้านนะครับผม เขาใช้เป็นสถานที่ทำความสะอาดนะครับผม ในเรื่องของชามช้อน ที่นักท่องเที่ยวรับประทานไปนะครับผม เรียกง่ายๆว่าเป็นจุดล้างชามอะฮะ โอเคสุดทางแล้วครับผมผมกำลังจะเดินกลับไปยังจุดที่ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับผม นี่ฮะตั้งแต่จุดนี้ไล่ไปก็คือจะเป็นโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับผม ซ้ายมือผมก็จะเป็นริมธารนะครับผมนี่ฮะ ถ้าช่วงเช้าเรามาเช้าเราก็จะมีโอกาสได้เห็น พระสงฆ์นะครับผมมาบิณฑบาต โดยการล่องแพมานะครับผมพระสงฆ์จะยืนบนแพนะครับผม แต่ผมมาไม่ทันจริงๆครับคือถ้าจะมาให้ทันจริงๆผมคงต้องออกจากบ้านตอนตี 3อะครับ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างหนาวนะครับผมขับรถจักรยานยนต์มาเนี่ยโอ้โฮผมคิดว่าผมใส่ชุดหนาพอแล้วนะครับ ก็ยังหนาวเลยครับทนแทบไม่ไหวเลยครับ ไม่สามารถจะขับเร็วได้นะครับผมก็คือได้แค่90กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเร็วกว่านั้นนี่ชาไปหมดทั้งตัวเลยครับ นี่ก็เป็นกระบุงนะครับผมเป็นงานจักสานของชาวปกากญอนะครับ ผู้คนก็จะ ให้ความสนใจนะครับผมในงานฝีมือหัตถกรรมของชาวท้องถิ่นนะครับ ให้ท่านชมลำธารนะครับผม ผมพาท่านทุกท่านมานั่งแล้วนะครับผมผมจะรับประทานอาหารเช้านะครับผม ที่ผมทานนี่ก็คือเป็นผัดไทยนะครับผมผัดไทยของชาวปกากญอ ถือว่ารสชาติดีเลยครับผม นั่งรับทานไปพร้อมกับชมบรรยากาศ ริมธารนะครับผม เป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ ราคาจานละ35บาทนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็คนเยอะมากแล้วผมก็ซื้อหลายอย่างก็อาจจะจำไม่ค่อยได้หมดนะฮะ แต่รสชาติรับรองว่าถูกปากแน่นอนครับ คืออะไรที่ผมทานแล้วอร่อยนะทุกคน ไม่ต้องกังวลใจได้เลยหมายถึงว่าอร่อยแน่นอนครับ แต่ผมจะทานไม่เยอะนะครับผมแต่ละอย่างผมจะทานแค่น้อยๆเพราะเราต้องเผื่อท้องไว้สำหรับ ในอาหารอื่นๆถัดไปอีกนะครับผมถ้าเราไปทานอย่างเดียวหมดมันก็จะทำให้เราอิ่มนะฮะพออิ่มแล้วเราก็จะไม่สามารถทานอย่างอื่นต่อได้ ครับหลังจากรับประทานเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินต่อนะครับผม เพื่อไปหาของฝาก
นี่นะครับจะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เรา
อันนี้ก็จะเป็นขนม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ คือมันเป็นลักษณะของข้าวเหนียวปั้นเป็นกลมๆปลายแหลมนะครับผม แล้วก็จะมีน้ำจิ้มเป็นมะพร้าว แต่ผมได้กลับบ้านไปลองชิมดูแล้วก็โอเคครับผมพอทานได้นะครับผม ดูน้องคนข้างหลังผมก็เล่นกล้องนะครับ ก็เป็นของฝากที่ผมซื้อไปทานเองด้วยแล้วก็ฝากเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
เอาให้มันเห็นบ้างหน่อยไง
คือถ้าทานช่วงตอนอากาศเย็นข้าวเหนียวก็จะแข็งหน่อยนะครับผมถ้าเราเอาไปอบ ความร้อนสักนิดหนึ่งมันก็จะนิ่มขึ้นนะครับ แต่พวกโมบายนี่ผมไม่ได้ซื้อกลับนะครับผมถ้าเป็นช่วงหนุ่มๆอาจจะซื้อกลับไปให้ ประดับบ้านนะครับผม และนี่ก็เป็นขนมบ้าบิ่นนะครับผมของชาวปกากญอนะครับผม รสชาติก็หวานมันเค็มนะครับผม แต่ทุกอย่างของที่นี่คือถ้าทานตอนเย็นแล้วเนี่ยตอนทานตอนอากาศเย็นเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับผมแข็งเหนียวนะฮะ ถ้าจะให้ดีก็คือต้องไปอบผ่านความร้อนนะครับผม แต่ตอนซื้อใหม่ๆแล้วท่านรีบทานเลยเนี่ยจะอร่อยฮะแต่พอกลับไปปุ๊บพอผ่านอากาศเย็นไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แข็งฮะ แข็งเหนียว ครับอันนี้เป็นงานจักสานนะฮะ ของท้องถิ่น ซึ่งประโยชน์ใช้สอยและความจำเป็นสำหรับผม คงจะไม่มีแล้วนะฮะ
เอาอันนี้ไปตั้งก่อนมาเร็ว
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับผม เรียกว่าเป็นงานเทคไทนะครับผม เป็นสิ่งทอที่ชาวบ้านทำกันแล้วก็นำมาจำหน่ายมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าใส่นะครับผมของชาวปกากญอ แต่ผมดูแล้วสนนราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมเพราะมันเป็นงานฝีมือนะครับผม คือผมไม่ได้มีความจำเป็นใช้ก็เลยไม่ได้ซื้อกลับนะครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
ด้านนี้น่าจะเยอะกว่า
ครับ ผมก็พาทุกท่านเดินมาจนทั่วแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็คงจะต้องจบอยู่ณจุดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะข้ามถนนกลับไปยังที่สถานที่จอดรถนะครับผม ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผมท่านสามารถกดได้ทุกครั้งในการเข้าชมเลยนะครับผมในแต่ละคลิปนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนะครับผมเป็นช่วงฤดูหนาว แล้วคลิปต่อจากนี้ก็จะไป สถานที่อื่นต่อนะครับผมในจังหวัด ราชบุรีนะครับผม เป็นราชบุรีครั้งที่2ของผมนะครับผม คือผมพยายามจะเก็บ ในส่วนที่ยังไม่ได้ไปนะครับผม
ตัวพอดีเลย
จากเมื่อปีก่อนๆที่เคยไปมาแล้วบางสถานที่นะครับผม ก็จะไม่ไปซ้ำเราจะไปในจุดที่ยังไม่ได้ไป แต่ คลิปนี้ก็ติดขัดหลายๆอย่างนะครับผม เกี่ยวกับการถ่ายภาพในเรื่องของการเดินทางนะครับผมคือทุกท่านจะไม่ได้เห็น จักรยานยนต์ที่ผมใช้ในการเดินทางไปนะครับผมระหว่างทาง จะไม่มีภาพตรงนั้นมาให้ทุกท่านได้ชมกันเลย ครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมด้วยความขอบพระคุณอย่างสูงครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ
เธอจะรู้ชื่อฉัน ถ้าฉันได้พบเธอในสวรรค์ มันจะเป็นเช่นกัน ถ้าฉันได้พบเธอในสวรรค์ ฉันจำต้องแข็งแกร่ง และก้าวต่อไป เพราะฉันรู้ฉันไม่ได้อยู่ ที่ในสวรรค์ เธอจะจับมือฉัน ถ้าฉันได้พบเธอในสวรรค์ เธอจะช่วยฉันได้ยืน ถ้าฉันได้พบเธอในสวรรค์ ฉันหาหนทาง ทั้งวันทั้งคืน เพราะฉันรู้ฉันไม่อาจอยู่ ที่ในสวรรค์ เวลาทำเธอล้มทำให้เธอคุกเข่า ทำให้ใจสลายเธอกำลังร้องขอ ได้โปรดเถิด ประตูถัดไป สันติฉันแน่ใจ และฉันรู้นั้นจะไม่มี น้ำตาในสวรรค์ เธอจะรู้ชื่อฉัน ถ้าฉันได้พบเธอในสวรรค์ มันจะเป็นเช่นกัน ถ้าฉันได้พบเธอในสวรรค์ ฉันจำต้องแข็งแกร่ง และก้าวต่อไป เพราะฉันรู้ฉันไม่ได้อยู่ ที่ในสวรรค์